เริ่ม
เออเก่งว่ะ
เอ้ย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  ไปไปไปเร็วเร็วเร็ว เอามือไปข้างหลังจับจับขา
เฮ้ยตอนหลังเราใช้แรงส่งด้วยว่ะ
อ่านี่ของหนูนา เริ่ม
เฮ้ย
โอ้ยบี พี่คิดอะไรเนี่ยบีให้ไฟขนาดนี้คิดอะไรหรือเปล่า
เฮ้ย
บีดิพี่ดูดิ
ไม่ได้อ่ะ
บีดิโอ้ยเด็กไฟบีดิ บีคอยบีไม่ให้เดาเดาแบบ
มันไม่ได้อ่ะ
เนี่ยเหมือนพี่ไม่ได้ตั้งใจบีเหมือนพี่คิดอะไรในใจอ่ะ
ยอมยัง
ยอด
อย่าโดนนะอย่าตีนะ
กัดปากทำไมอ่ะกัดปาก
จับ จับ จับโต๊ะจับโต๊ะ
กัดปากทำไม
กัดปากทำไมกัดปากทำไม
จับโต๊ะด้วยนะ มีจับโต๊ะด้วยนะไอ้เหี้ย มีถ่ายน้ำหนักด้วย
เอ้ย
เออไม่เอาแล้ว
โอ้ยจะมีเสียงด้วยเหรอโอ้ยผมจะมีเสียงด้วย
เฮ้ย เร็ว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 จะทันหนูนาแล้วเร็วเร็วเร็วยัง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 สู้ได้นะ จับโต๊ะ จับโต๊ะ
ไป ไป เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
บอก
เขาเบียร์แล้ว แรงอีกตั้งเลย